อะเธอไม่ใส่ไมค์เหรอ
ไปไหมอ่าบิวตี้ไป เข้าไปเลยเลย
แอปเปิ้ลจ๋า
ค่ะ
ตอนนี้ณิชาเป็นยังไงบ้าง
อ่า ถามเรื่องเพื่อนซีณิชาหน่อย
ตอนนี้ enjoy มาก happy มากค่ะ เขากำลังตื่นเต้นกับเมืองคานส์
เมืองคาน
อ๋อ
แล้วก็รอดูลุคของณิชาที่จะเดินพรมอยู่นะคะเพราะว่าเขาเนี่ยแบบคิดลุคคิดอะไรแบบว่าทำการบ้านอย่างหนักมากนะคะ เดี๋ยวจะรอดู
เป็นไงบ้างเราได้มีการพูดคุยอะไรกับณิชาบ้างไหมคะสำหรับเรื่องการไปเมืองคานอะไรอย่างเงี้ย
เออ เมืองคานหรืออะไรอย่างเงี้ยแอปเปิ้ล
พูดตลอดค่ะ เพราะว่า
เออเออเออ
รู้ว่าเพื่อนตั้งใจกับงานนี้มากแล้วเขาก็ตื่นเต้นมากนะคะ แล้วก็เออเขาก็มีความคาดหวังนะคะ ว่ามันจะออกมาดี
ครับ
แอปก็รอดูแล้วก็หวังว่าเพื่อนจะสมหวัง
กับ เออ กับกับเรื่องปัญหาหรือเรื่องความรักที่ผ่านมาหลายคนมองว่าเออเพื่อนนี่แหละที่เป็นคนแบบให้กำลังใจจนเราก้าวผ่านมาได้เราก็เป็นหนึ่งในนั้น เรารู้สึกไงบ้างแอปเปิ้ลจ๋า
จริงก็เป็นเพราะตัวณิชาเองด้วยนะคะ ที่เขาเป็นคนเก่งเนาะเขาเขามีความรักตัวเองสูงมากๆนะคะ เวลาที่เขาเจอปัญหาไม่ว่าเรื่องอะไรอะค่ะเขาก็จะสามารถที่จะผ่านพ้นมันไปได้ เขาสามารถฮีลตัวเองได้ เพื่อนๆก็อาจจะเป็นแค่องค์ประกอบหนึ่งที่ที่อาจจะเวลาเขามีเวลาว่างเขาอยากอยู่กับเพื่อความสนุกสนานแบบสมองโล่งๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พวกเรา
จริงๆแล้วจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เออ
เราเป็นห่วงยังไงบ้างไหมคะ จากที่แบบว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นหนักมากๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆก็เป็นห่วงนะเป็นห่วงเพื่อนแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเราอยู่ด้วยกันมานานเนาะเราก็จะรู้ว่าทุกครั้งที่เจอเรื่องหนักๆเนี่ย
ค่ะ
แต่ละคนก็จะมีวิธีการที่จะจัดการตัวเองแตกต่างกันไป อย่างณิชาเนี่ยเขาก็จะมี
เขา
space ของเขาที่โอเคเขาจะอยู่กับตัวเอง
อืม
เขาจะ move on ไม่ไม่พูดถึงไม่ไม่เอาปัญหาต่างๆมาเป็นปัญหาของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างอย่างที่ทุกคนเห็นว่าณิชาเขาแบบร่าเริงมากๆแล้วก็มีความสุขมากๆเพราะว่าเขาอยู่กับปัจจุบัน
เออ เออ ที่จริงเขามีมุมที่เศร้าอะไรอย่างนี้ไหมเพราะหลายคนมองว่าเออเขาก้าวผ่านมาได้ เรามีมุมที่เศร้าของเขาไหม
ถ้าไม่เห็นเลยนะคะ
ถ้าไม่เห็น
ส่วนมากก็คือจะแบบพูดถึงเรื่องอื่นชวนคุยเรื่องอื่น เวลาที่เรานัดทานข้าวกันเราก็จะคุยถึงแบบอะไรตลกตลกสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
จริงๆแล้วตอนนี้ถามถึงสภาพจิตใจของณิชาตอนนี้คือ happy ทุกอย่างไม่มีกังวลอะไร
ใช่ค่ะณิชา happy ทุกอย่างก็ถ้าคุยตอนนี้จริงๆก็คือเมืองคานส์ของเขาเท่านั้นเขามี
เออ
เออ
ความแบบมุ่งมั่นตั้งใจมากๆ
เออ ตอนที่เขา hurt อะไรอย่างเงี้ยเราปลอบใจเขาด้วยอะไรมีไหมบางมุกเขาแบบหมาล่าหรือเราของเราอะไรไหมว่า
แก๊งเราจะเป็นแก๊งที่เวลาถ้าแบบเจอปัญหาเนี่ยเราจะไม่พูด
กิน
เราจะแบบรอให้ทุกอย่างแบบผ่านพ้นไปแล้ว
อืม
เราจะมาคุยเป็นเรื่องนั้นแบบ เป็นเรื่องง่าย ๆ เล็ก ๆ เรื่องหนึ่งในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างกับณิชาก็เช่นกัน เราก็แค่แบบเฮ้ยอยากกินหม่าล่าแล้วก็โอเค
เออ
เออ
วันนี้ว่างไหมนัดกันไปกินแล้วเราก็แบบคุยเล่นสนุกเฮฮาไม่ได้พูดถึงปัญหา
อ๋อหนึ่งใน
หนึ่งในสมาชิกวงวงหมาล่าก็มีเราด้วย
ก็มีเราด้วย
ถูกต้องค่ะ แล้วซึ่งแอลก็ไม่กินเผ็ดนะคะแต่ว่า
เออ
สามารถไปนั่งกับเพื่อนได้
เอออ่าพี่ขอถามอย่างเหมือนเป็นไวรัลที่แบบ อ่าเจมส์แบบพูดขึ้นมาที่ตอนเป่าเค้กอะไรอย่างเนี้ยเราเห็นไหมคลิปนั้นน่ะที่แบบว่า เออ
ในวันเกิดของณิชา
ในวันเกิดคนไม่ดีอะไรอย่างเนี้ยออกคนจุดจุดจุดออกไปแล้ว เออมันก็เป็นไงเราอยู่
ตอนนั้นเราอยู่ไหมในเหตุการณ์นั้น
อยู่ค่ะตอนนั้นอยู่แต่
เราอยู่
เออ
ว่าก็เออไม่ได้ยินชัดเท่าไหร่ว่าพูดอะไรนะคะแต่ว่าก็เออเขาอาจจะหมายถึงสิ่งไม่ดีในชีวิตโดยรวมก็ได้
อ่า
เราอย่าไปจับเจาะจงอะไรมาก
เออ
เออ
ใช่ค่ะพี่ยาก็คงตกใจเหมือนกันตอนได้ยินนะ
เออ เออแต่มันกลายเป็นไวรัลแล้วอาจจะมีคนเข้าไปแบบดราม่าไปโยงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเนี้ยเปิ้ลเออ
ก็แอฟคิดว่าอาจจะไม่ได้เป็นความตั้งใจขนาดนั้นนะคะ
อืม
โอเคค่ะ
เออ โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อันไหนของใครอ่ะ